เช้าวันนี้ดอกบัวบานสะพรั่งกำลังท้าทายรับกับสายลม กับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ บรรยากาศวิวหลักล้าน มองไปทางไหนก็เห็นแต่บัวเต็มไปรอบๆสุดสายตาครับ มาครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่บ้านนาบัววิวดอย อีกหนึ่งสถานที่เที่ยวของอำเภอพร้าว จุดเช็คอิน และจุดถ่ายรูป ถ่ายรูปกันให้หนำใจครับ บนพื้นที่นาประมาณสองไร่กว่าแห่งนี้ เริ่มต้นจากพี่เต้ เป็นคนจังหวัดชลบุรี ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยความเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป และเป็นช่างภาพมาก่อน พี่เต้บอกกับเราว่าทำนาไม่เป็นหรอกครับ เลยคิดที่จะพลิกผืนนาให้เป็นนาบัวแทน ด้วยความชอบดอกบัวเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว และพื้นที่ก็หาดอกบัวไปถวายพระยาก ก็เลยเริ่มต้นปลูกบัวเพียงต้นเดียวก่อน จนแพร่ไปทั้งผืนนา ใครที่แวะมาเที่ยวก็จะได้ชิมชาเกสรบัวเป็นติดใจครับ ชาเกสรบัว สูตรเฉพาะ จิบชา บำรุงร่างกาย เป็นสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่ง ที่อยากจะแนะนำให้ลองมาชิมกันดูครับ พี่เต้บอกว่าปกติแล้วบัวก็จะมีสามสายพันธุ์ ทั้งบัวขาว บัวชมพู และบัวหลวงครับ และหากอยากจะถ่ายรูปกับดอกบัวสวยๆ มีฉากหลังเป็นภูเขาพาดยาว ก็แนะนำมาช่วงเช้าก่อนเที่ยง เพราะว่าจะได้รูปที่คอนทราสต์และแสงสวยได้ feel กว่าเดิมครับ และต้องขอขอบพระคุณพี่เต้ เจ้าของบ้านนาบัววิวดอย ที่เปิดโอกาสต้อนรับพวกเรา และก็ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ตามหน้าเพจ Facebook บ้านนาบัววิวดอยได้เลยครับ